สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะ ชนะการให้ทั้งปวง สวัสดีครับ คุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน พบกับ longboeng Channel สำหรับคลิปนี้ขอนำเสนอเรื่อง ธรรมะเพื่อสัตว์เลี้ยง มาเล่าให้กัลยาณมิตรทุกท่านได้รับฟังกันอีกเช่นเคยครับ ใครเลยจะคิดว่า การที่ได้ฟังน้ำเสียงอันไพเราะ และถ้อยคำอันบริสุทธิ์ จะทำให้จิตผู้ที่ได้รับฟัง หลุดพ้นจากอบายภูมิ นำดวงจิตไปเกิดบนสวรรค์ได้ ดังเรื่องราวของเทพบุตรกบที่จะเล่าต่อจากนี้ เมื่อพูดถึงกบ ใครๆก็ต้องคิดว่า สัตว์กินแมลงรูปร่างไม่น่ารักสักเท่าไหร่อย่างนี้ คงใช้เวลาอีกหลายภพหลายชาติ กว่าจะหมดเวรหมดกรรมได้เกิดเป็นคน แต่พระพุทธศาสนาก็ไม่ได้กำหนดไว้ว่า มีแต่เพียงมนุษย์เท่านั้นที่มีสิทธิ์ไปสวรรค์ได้ เพราะพระพุทธศาสนาสอนว่า สัตว์เหล่าใดก็ตาม รวมถึงมนุษย์ด้วย เมื่อถึงคราวละโลก มีจิตผ่องใสไม่เศร้าหมอง สัตว์เหล่านั้นย่อมมีสุคติเป็นที่ไป คือได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดีนั่นเอง ซึ่งสัจธรรมนี้ก็ไม่เว้นแม้แต่เจ้ากบนักกระโดดเช่นกัน และเรื่องราวจากพระไตรปิฎกต่อไปนี้ จะเป็นสิ่งที่บอกให้รู้ว่า ธรรมะ นรก สวรรค์ เป็นของกลางสำหรับทั้งมนุษย์และสัตว์ ไม่ว่าจะมาจากเชื้อชาติ ศาสนา และเผ่าพันธุ์ใดก็ตาม ในสมัยหนึ่ง ขณะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงธรรม เทศน์สอนประชาชน ด้วยน้ำเสียงอันไพเราะ นุ่มนวล ก้องกังวาน ซึ่งเกิดจากอานิสงส์แห่งบุญบารมีที่พระองค์ได้สั่งสมมา มีกบตัวหนึ่งกำลังอยู่ริมหนองน้ำบริเวณนั้น กบตัวนี้ไม่เข้าใจในเนื้อความธรรมะที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเทศน์สอน แต่ก็มีจิตเลื่อมใสในน้ำเสียงอันไพเราะของพระองค์ ซึ่งกล่อมเกลาให้จิตใจของเขาสงบเย็นเป็นบุญกุศลไปด้วย แต่ทว่าในขณะที่กบกำลังฟังเสียงเทศน์ไปเพลินๆ อย่างไม่รู้เรื่องรู้ราวอยู่นั่นเอง เผอิญว่ามีคนเลี้ยงวัวคนหนึ่งถือไม้เท้าเดินผ่านมา แล้วชายคนนั้นก็แทงไม้เท้าลงพื้น ทิ่มลงไปที่ตัวกบ ทำให้กบขาดใจตายอย่างกระทันหัน เมื่อกบตายแล้ว วิญญาณของเขาได้ละจากร่าง แล้วไปเกิดใหม่เป็นเทพบุตรอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พ้นสภาพจากความเป็นกบ แล้วเสวยสุขอันเป็นทิพย์อยู่ในวิมาน ด้วยบุญจากการฟังธรรมด้วยจิตที่เลื่อมใส แม้จะไม่เข้าใจก็ตาม แม้ทุกวันนี้ เทพบุตรอดีตกบก็ยังคงรื่นเริงอยู่บนสวรรค์ ในข้อคิดเพื่อสัตว์เลี้ยง จากเรื่องราวของกบ ซึ่งฟังน้ำเสียงอันไพเราะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วเกิดมีจิตเลื่อมใสเป็นกุศล ตายแล้วไปบังเกิดในสวรรค์ได้ ทำให้เราสามารถเห็นว่า การที่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าคลื่นเสียงที่กระทบกับน้ำ แล้วมีผลทำให้ผลึกของน้ำเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้นั้น สามารถทำให้เราได้ข้อสรุปต่อไปอีกว่า หากเราเปรียบเทียบใจของมนุษย์และสัตว์กับน้ำ เมื่อใจได้รับคลื่นเสียงที่ดี ใจก็จะซึมซับเอาความดีที่ถ่ายทอดออกมาจากคลื่นเสียงนั้นได้เช่นกัน เสียงจึงสามารถปรับสภาพอารมณ์และจิตใจของมนุษย์และสัตว์ได้ เช่นเดียวกันกับเสียงที่เปลี่ยนรูปร่างของผลึกน้ำ ต่างกันเพียงว่า ใจของมนุษย์และสัตว์มีความละเอียดมากกว่าน้ำ เพราะไม่สามารถจับต้องได้และมองไม่เห็นได้ด้วยตาเปล่า ดังนั้น ถ้าเราเลี้ยงปลา เลี้ยงเต่า เลี้ยงหมา เลี้ยงแมว นก หรือกระรอก แม้ว่าพวกเขาจะฟังภาษาของมนุษย์ไม่เข้าใจ แต่เราก็สามารถปรับสภาพใจของพวกเขาให้ดีงามและงดงาม เป็นบุญกุศลได้ โดยให้เราลองสวดมนต์ให้พวกเขาฟัง หรือเปิดเสียงเพลงสวดมนต์อันไพเราะ และเพลงธรรมะที่มีท่วงทำนองสงบเย็น สบายหู สบายใจ มีถ้อยความอันบริสุทธิ์ให้พวกเขาฟังอยู่เรื่อยๆ พวกเขาก็จะค่อยๆ ซึมซับกระแสธรรมนั้นไปอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัว บางครั้งคุณอาจจะเห็นได้ว่า สัตว์เลี้ยงของคุณที่มีอาการดุดัน เกรี้ยวกราด ดื้อ หรืออยู่ไม่สุข อาจจะสงบเรียบร้อยมากขึ้น เป็นเพราะใจของพวกเขาถูกปรับปรุงให้มีคุณภาพที่ดีขึ้นด้วยเสียงที่สื่อสิ่งดีๆ ออกมา อย่างในกรณีของกบฟังเทศน์ ใจของกบมีกระแสแห่งความบริสุทธิ์หล่อเลี้ยงมากพอ ที่จะยกระดับตนเองไปอยู่ในภูมิอันสูงส่งอย่างสวรรค์ได้เลยทีเดียว หากคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ลองเบิ่ง Channel ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่บังเกิดจิตศรัทธาจากการฟัง และขอขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่าน ที่สละเวลาอันมีค่ามารับฟัง ขอให้บุญกุศลส่งผลให้ทุกท่าน ประสบแต่ความสุขความเจริญในการดำเนินชีวิตตลอดไป สวัสดีครับ